ครับก็เดี๋ยวผมจะขออธิบายในส่วนวิธีการติดตั้งนะครับรางลิ้นชักนิดนึงนะครับผมนะครับ สมมุติว่านะครับ สมมุติว่านะครับ แผ่นนี้นะก็คือเป็นผนังของ เฟอร์นิเจอร์เรานะครับ เวลาเราติดเนี่ยเราจะติดในท่านี้นะครับ เราจะเอาแผ่นใหญ่อันนี้นะครับ ไปติดทาบนะครับ ไว้กับตัว เฟอร์นิเจอร์เราใช่ไหมครับ แล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่มันยื่นออกมานะครับเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย เหล็กตรงเนี้ยมันจะไปติดกับ ในส่วนของลิ้นชักเรานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่า ระดับของที่เหล็กที่มันไปติดกับลิ้นชักเนี่ยกับระดับของเหล็กที่ไปติดกับตัวเฟอร์นิเจอร์เรามันต่างกันเห็นไหมฮะทีนี้ตอนเราต้องทำการวัดก่อนนะครับว่ามันต่างกันอยู่เท่าไหร่อย่างของลิ้นชักของผมที่ผมซื้อมาเนี่ยมัน diff กันอยู่เซนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราติดตั้งสมมติว่า เราติดตั้งอันนี้นะครับ เข้าไปที่ผนังของตัวเฟอร์นิเจอร์เราใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย เหล็กตัวเนี้ยเวลาเราไปติดตั้งเราต้องติดตั้งให้สูงกว่าเซนหนึ่งนะผมก็เลยไปทำไกด์มาครับ นะครับ อย่างเช่นผมต้องการยกรางอันนี้นะให้มันสูงจากระดับปกติขึ้นมา2เซนใช่ไหมครับผมก็เอาไกด์เนี่ยไปทาบกับที่ผนังของ เฟอร์นิเจอร์ผมนะแล้วผมก็เอาอันนี้นะครับ เอาไปติดได้เลยนะเดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ออก ครับมันจะถอดได้นะครับเนี่ยครับก็เอารางนี้ครับไปติดที่ตัวของเฟอร์นิเจอร์เรานะครับ นี่มันก็จะได้ระดับแบบนี้ใช่ไหมแต่อีเหล็กชิ้นเนี้ยครับไอเหล็กชิ้นเล็กอันเนี้ยนะครับ เวลาเราไปติดเนี่ยนะครับ เราไปติดกับเฟอร์นิเจอร์เราต้องดันขึ้นมาอีกเซนหนึ่งนะ เป็น3เซนนะครับ นี่นะ ก็คือสมมติว่าอันนี้เป็นลิ้นชักใช่ไหมครับผมก็ต้องเอาไกด์3เซนไปติดแบบนี้นะครับแต่มันจะอยู่ในท่าแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมลองประกอบให้ดูนะครับ เราจะเห็นภาพง่ายกว่าเนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าผมประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โทษนะครับเดี๋ยวฉัน ประกอบกลับเข้าไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ปุ๊บนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอา3เซนไว้ข้างหน้านะ2เซนไว้ข้างหลังนะครับ ก็คือ2เซนเนี่ยเป็นระดับที่ผมเอาไป ยึดกับตัวเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมครับ มันจะอยู่ในท่าแบบนี้นะครับ และไอ้2เซนเนี่ยมันจะยึด และด้านนี้นะครับ ตรงนี้นะเหล็กตรงนี้มันจะไปยึดกับลิ้นชักเรานะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเราทาบแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะได้ระดับกันพอดีนะเห็นไหมเนี่ยพอดีเลยนะเห็นไหม นะครับ มันจะได้ระดับกันพอดีแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรายึด รางลิ้นชักเนี่ยต้องระวังในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าระดับเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะไอตัวรับลิ้นชักกับตัวที่อยู่ที่เฟอร์นิเจอร์เรานะครับ ระดับมันจะต่างกันอยู่นะครับผมนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้งเบื้องต้นที่ง่าย ๆนะครับ ก็คือเราใช้จิ๊กนะ2ตัวที่มันต่างกันอยู่เซนนึงนะครับ ตัวนี้จะอยู่2เซนนะ ตัวนี้จะเป็น3เซนนะครับ ก็ให้เราวัดตามนี้เลยนะครับ ตัว3เซนเนี่ยเราเอาไปติดกับตัวลิ้นชักนะครับ ไปวัด ระดับจากตัวลิ้นชักขึ้นมานะครับ ส่วนไอ้2เซนเนี่ยเราก็ไปอิงระดับจากตัวเฟอร์นิเจอร์เรานะครับ เวลาเราติดเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ระดับกันนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะในส่วนของ เทคนิคในการติดตั้งรางลิ้นชักนะครับ ผมก็แนะนำให้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ